มาดูเจ้าตัว Jungheinrich แบรนด์เยอรมันกันอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้รุ่น ETV 114 ยกได้ที่ความสูง 6.8 เมตร โอ้โห ตัวนี้ใช้แบตเตอรี่ Lead-acid นะฮะ หรือว่าแบตน้ำที่เรารู้จักกันโดยทั่วไปนะฮะ ปีผลิตแค่ 2015 เอง Load Center 600 เลยนะ เจ้าตัว reach truck เนี่ยจะ load center อยู่ 600 ถ้าไม่เหมือนพวก stacker 500 โฟล์คลิฟต์ก็ 500 นะ ตัวนี้น่าจะได้ดีกว่าเลยอะครับ แล้วแบตเตอรี่ก็ 48 โวลต์ ผมว่าเหมาะกับลูกค้าที่มี rack มีความสูง 5 เมตรขึ้นไป ยืดเข้ายืดออกประหยัดพื้นที่ Jungheinrich ตัวนี้เหมาะครับ 200,000 กว่าบาทเอง เอางั้นเข้าประเด็นสำคัญเลย ลูกค้าเห็นอย่างเงี้ย ลูกค้าว่าโอเค ทุกอย่างโอเคหมดแหละ ราคาไม่แพง อะไหล่แพงไหมเป็นคำถามที่ผมเจอบ่อยมากที่สุด บอกได้คำเดียวครับว่าอะไหล่ไม่แพงครับ แต่ถ้าซื้ออะไหล่มือหนึ่งเลยแพง แต่ทำไมเราบอกว่าอะไหล่ไม่แพง เพราะเรามีอะไหล่มือสองคอยจำหน่ายให้กับลูกค้าเช่นเดียวกันนะครับ เพราะเราก็เป็นตัวแทนจำหน่ายของ Jungheinrich เราก็มีเอาง่ายๆ คือบางตัวที่ตัวบอร์ดดีอะไรดี แต่แบตเตอรี่เสียอะไรเสีย มันก็ตีกันเป็นซาก เราก็ต้องถอดตรงนั้นมาเพื่อเอามาเป็น ecosystem ของเราบริหารทรัพยากรของเราให้กับลูกค้าเนี่ยครับ ราคาไม่แพงและได้ใช้ของดีที่สุดนะครับ แล้วลูกค้าต้องการยกพวก rack 5 เมตร 6 เมตรอ่ะ มือสองญี่ปุ่นมันก็หายาก เผลอๆแพงกว่าตัวนี้อีก ลองไปเทียบราคากันดูก่อนก็ได้ครับ แล้วค่อยมาดูของทาง Multi-X ผมก็ได้ แต่ถ้าผ่านไปผ่านมา ผมอยู่แค่บางนาตราดกม.18 เอง ริมถนนเลยลูกค้าจะเห็นชัดเจนเลยครับ เข้ามาเถอะครับ เข้ามาพูดคุยกัน อยากได้แบบไหน อยากได้ยังไง ยินดีให้บริการทุกๆท่านครับ ขอบคุณครับ